สวัสดีครับพ่อเรื่องครับผม
สวัสดีค่ะพ่อเรื่อง
ครับสวัสดีครับ
เวลากล้องค่อยเดินไปบุญนี่เว่าแล้วก็ได้เอา
บ่ทันยังบ่
โอ้ยเอาเดินแล้วเดินแล้วบัน เป็นไอ้ก็โทษ เร่งด่วนยังไงแท้
โอ้ยฝันดีเนาะ
ฝันคักยังไงบ่
เออ
จะว่าข่อยก็เตือนเตือนนะเอาตัวเรื่องเปลี่ยนอย่างน้อเบาหวานขึ้นบ่เนาะว่าซั่น
สี่ร้อยเนาะ
เออ เออสี่ร้อยจี ไปตรวจวังบ่กี่มื้อนี่
วันที่สิบเก้าเนี่ยไปตรวจ
พากันกินแต่ของหวาน
โอ้ยโรตีเย็ดเสียน
กินสามร้อยที่เอา แต่ว่าเราพื้นในส่วนตัวเลขตั้งแต่ตองวดมาเนาะพอเรื่องเนาะ
อืม
ต้องเฮาก็เฮาก็ให้มาเรื่อยๆให้มาเรื่อยๆที่แรกให้ชุดเต็มแล้วก็มาให้ชุดตัด
อืม
ให้ชุดตัดแล้วก็ปูมาหาก็ให้สามตัวไว้แม่นบ่
แม่น
แต่ว่ายังให้ว่ายังบ่เก่งทอมื้อคืนนี่
เมื่อคืนนี่
ฝันน่ะมื้อคืนวันพระบ่คือเว้าแล้วเหรอ
ฝัน โอ้ยบ่ล่ะ
พระบ่เหรอ
มื้อนี้ล่ะพระ
บ่ล่ะวันพระวันที่เลขออกคุณ
บ่
บ่โอ้แปลว่าบ่แม่นวันพระ
สามสิบคุณ
เอ้า
ใกล้สิพระ
บ่
วันพระกับวันที่ ได้สิบห้าสิบสี่คำบางหัน
สามสิบ
บ่
บ่บางผ่านมามัน
โอ้อืม
โอ้แปลว่าบ่แม่นวันพระ
วันพระมานี่สี่หามือแล้วสามสี่มือแล้ว
โอ้ คันบ่แม่นพระก็สิวันเนียนหือซี่ไปจังซั่นแล้วซั่นเนาะ
เออ วันโยมนี่ล่ะ
<laughs> บัดนี้ เว้าฝันเก่าสู่ฟังเนี่ยฝันว่า ปู่เพิ่นเว้ากันนะ
เอาก็นอนอยู่นี่ล่ะ
ครับ
ย่ำขึ้นนะ มีนเพิ่นโศกันโจเจโจเจอยู่
หมายหมายถึงบ่แม่นฝันเมื่อคืนนี่ดิฝันก่อนหน้ามันวะ
เออก็ก้อนหนา
แต่เมื่อคืนนี่แห้งจัง
เออเมื่อคืนก็ฝันอีก
อ่า อ่าพ่อพี่น้องครับผมเดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังว่าสาเหตุที่เมื่อคืนได้ฝันเนื่องจากว่าเอาตัวเลขชุดนี่แหละชุดที่พอเรื่องฝันว่า ส่วนโสกันโจเจโจเจเอาตัวเลขชุดนั้นมามาเสียงเสียงแล้วก็ได้ฝันเมื่อคืนนี่ครับสาเหตุที่แอดเท้าความย้อนหลัง ให้พ่อพี่น้องที่มารุ่นน่ะได้เข้าใจเองสินะ
งาน อืมแม่น
เออเอาปฏิเว้าฝันซะละล่ะ
ฝันกับเมื่อคืนนี่ก็ฝัน
บ่แม่นหมายถึงฝันก่อนตัวเนาะ
เอา โอ้ฝันตะอัน
เออมันเลขไหนเจ้าสิได้รู้จักว่าเจ้าเสียงเลขหยังสนะ
โอ้ เนี่ยนะ ไปงานศพคนตายได้ไปซื้อลอตเตอรี่สองใบ
เออ เออ
หวยสามใบไหม
สามใบหรือสองใบ
สาม ซื้อสิบหก สิบเจ็ด
สิบเจ็ด
เออ
กับอีหยังอีกแบบนี้พอ
กับอันเจ็ดหนึ่ง
เจ็ดหนึ่ง
อืม
อืม
ก็เลยมาเทียงเบิงเมื่อคืนนี้ มาเทียงเบิง แต่เนกสีอยู่ในนี่ก็ให้ได้ฝันเกี่ยวกับอัน เอียงกับว่าไปนะว่าบอกผู้บอกนั่น
โอ้บอกปู
อืม
แต่ว่าเลขที่ซื้อนี่มันเป็นเลขที่ปูให้เมื่อเจ้า อ่าปูเว้าโสกันโจเจโยเจอยู่ดิหันแม่นวะ
นั่นล่ะ นั่นล่ะ ไปมื้อนั่นเห็นบักอันนั่นเอามามันเอามาให้รถ บักเคยมาขายอยู่นี่ล่ะ
สามตัวมันตัวใดกว่าปูให้ไว้นะ
หาหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหก
ไปเพราะว่าพูดมันเอามาให้กับหาหนึ่งหกรถเลยเอา
โอ้ห้าหนึ่งหกตรงๆเลยตัวนี้
อ่ะ
ซื้อลอตเตอรี่ไว้นะ
แม่นตัวมันเอามาให้
ที่เอามาเสี่ยงนะ
อืม
อืม
กับหนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดเจ็ดหนึ่ง
อ่า
ผู้ให้หาหนึ่งหก
อ่า
อ่าคือกลุ่มกลุ่มผู้ใส่เนี่ย ปึกอ่าคุยกันเนี่ยเป็นหาหนึ่งหกแม่นบ่
แม่น
กลุ่มแม่ยิ่งคุยเนี่ย เป็นหนึ่งเจ็ด แม่นบ่หรือเจ็ดหนึ่ง
หนึ่งเจ็ดกับสองเก้า
หนึ่งเจ็ดกับสองเก้า
อ่า
นี่ก็คือก็เลยได้ ได้ลงทุนลอตเตอรี่ตัวนี้วันต่อ
แม่น
ไปงานศพพอดีพ่อพอดีก็เลยดึกเอาเลย
พ่อผู้เดียว
นั่นเห็นบ่ คันบ่ท้าความ ซี เอฟ ซี พันสิบ่เข้าใจ
อืม
หลังจากงานซื้อลอตเตอรี่กลับมาได้แล้วบัดนี้
อย่ามาเสียงมึงขึ้น
กลับมามาที่ฐานจิตเสียงมือขึ้นนี่แคนแคน
อืม แขนแขน
เอาเว่าฝันสละละ
<laughs> ฝันฝันนอนไปฝันทั้งไปพ่อวะ
อืม
ตั้งเปลี่ยนบ่
ครับ
ไปพ่อย่ายภูมิพ่วงนองกันนักร้องมัน
เอาช่างว่าจ้ะ
<laughs> บ่เคยพ่อหน้ากันจักเสียบ่เคยคุยกัน
อธิษฐานว่าจังไหนอธิษฐานก่อนสินอนเอาค่อยได้ไปพ่อพุ่มพวง
อธิษฐานว่าถ้าเรียกกันอยู่ในนี่มันสิ
อืม
ออกในนี่ไก่ มีคนเอาของเอานั่นมาให้จังซี่นะ
โอ
ฝันเกี่ยวให้ฝันนี่นี่เมื่อสัน
้ อืม
เอานั่งดีๆอย่า
บ่
อืม
โยกหนูตาลาย
บัดนี้
อืม
ก็ได้ฝัน
อืม
ฝันว่าพุ่มพวงมาหาแล้วก็มาร้องเพลงให้ฟัง
มาอยู่นี่บ่มามามาพุ่มกว่าพ่อนี่
มาอยู่ไม่เสียงหน้าพุ่มโกโก้นี่ล่ะ
โอ
ตั้งพ่อว่าเพิ่นคือกล้ามาสินี่
้ บ่ไม่ คันผู้ใดฝันพ่อ
อืม
พุ่มพวงนี่เด้อ สิมีโชค เห็นว่าผู้เพิ่นนับถือเจ้าแม่พุ่มพวงอยู่ทั้งภาคกลางพุ่น
อ่า
เพิ่นได้โชคได้ใช้น้ำเจ้าแม่พุ่มพวงนี่พากันได้บ่หน่อยล้านเด้
คือเพิ่นสิมาสร้างปูซอยซั่นบ่
ไว้เป็นไปสุอย่างแล้วเนาะ
เออสร้างรูปเหมือนปู
บัด เออ เพิ่นมาแล้วบัดนี้เพิ่นมาร้องเพลงสู่ฟังก่อนบ่คือให้เรียกก่อน
ร้องร้องเพลงก่อน
ร้องเพลงก่อน
เออ
ร้องเพลงอีหยังเจอได้บ่
โอ้ยเพลงแต่เก่าๆเพิ่นพุ่นน่ะ
กระแสเข้ามาเสียงสิบ่
<laughs>
<laughs>
แต่ว่าร้องเพลงให้ฟังแล้วก็ว่าที่ไปเห็นว่าเรียกกัน เรียกมันบนมันสิมาหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดเนอะว่าซั่น
เลขบนสิมาหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดซึ่งกับมาตรงกับเลขที่พอเรื่องเนี่ยเอาเสียงไว้ใต้หมอนหัน
แม่น
หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ด บนบ่เพิ่นเน้นบนพร้อมบ่
เพิ่นว่าบนเนอะว่าซั่น
บุ้ยเว้าคักมานั่นบ่เจ้าแม่พุ่มพวงก็ได้
เออ ล่างสองเก้าว่าซั่น
ล่างสองเก้า
เออ
บุ้ยเว้าคักแต่เจ้าแม่พุ่มพวงก็ได้เอา
ก็สิแม่นความเพิ่นบ่ซั่นนี่
เอาเอาเอา
เบิ่งเบิ่ง
โอ้ย
เพิ่นก็มาบอกซั่นแล้วเนาะตามที่มา
ห้อยข้าเจ้ากระซาแต่ที่ช่วงหนึ่งพุ่มพวงเพิ่นเพิ่นให้เลขให้เบอร์ก็ได้ข้าเจ้าได้โชคได้ใช้กันว่าหน่อยดิเจ้าแม่พุ่มพวงก็ได้ ครั้งนี้ไง ห้วยที่ว่า ออกมามันสิว่าหนึ่งหก หนึ่งเจ็ดว่าฉันออกเที่ยละสองตัวเป็นไหน อืม ล่างสองเก้าวะที่
ล่างสองเก้าว่าซั่นนี่นะว่า
บนบนนี้หนึ่งหกคือหนึ่งเจ็ด
ลาว่า บ่ออกหนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดนี่นะว่าซั่นแต่เราคนให้อันสี่หนึ่งเจ็ดนี่
เขียนให้บ่รึบอก
บอกเว้าให้ฟังซื่อๆ
เว้าให้ฟัง
บอกบอกให้ฟังสามตัวเลยสี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
อ้าวปูให้นี่ปูให้
ห้าหนึ่งหก
ห้าหนึ่งหก
อืม
ลดแต้มหนึ่ง
ครับปูปูพุ่มกวกพ่อให้ห้าหนึ่งหกแต่ว่าบัดมาฝันฝันอ่าว่า
อ่า กลุ่มพวก
เจ้าแม่พุ่มพวงมาหานี่ให้สี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ดว่า
โอ้ใกล้เคียงกันอยู่ดอกเว้ย หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดแต้มเดียวนึงนะ
อืม
แต่เลขล่างให้คือกันอยู่กับซุ่ม นี่โสกันซุ่มอมาตย์เจ้าโส
บ่
สองเก้านี่
ให้สองเก้า
อืม ล่างมันคือกันอยู่
โอ
คือย่าเว้ากันอยู่ติ
้
เออคือซุ่มยาขึ้นเบากันอยู่
ซุมเสียงผู้หญิงโสกันน่ะว่าเลขข้างล่าง
อืม
ครับ
แม่น
เอาละมันนี่ดุลพินิจส่วนตัวของพอเรื่องนี่มีความคิดเห็นว่าจังไรกันฝันจังสี่เคยฝันบ่เคยฝันเห็นพุ่มพวงเที่ยวบ่
บ่เดี๋ยวไผได้เคยฝันเห็นแตะรูปในเทปเนี่ย
บ่ อืมสมัยตะกี้น่ะที่ฟังเพลง
บ่เคยฝันเห็นเพิ่นกันบ่ได้ว่าสิอั่น
มันแปลกเนาะถือว่าเป็นครั้งแรกเนาะที่ฝันจังสี่
ครั้งแรกแล้วก็บ่เคยว่าสิเว้าไปถึงเพิ่นจักเทื่อนะ
ครับผม เฮ้ยสิเป็นผู้เป็นยาได้บ่เพราะว่าเพิ่นแฝงมานำรูปแบบรูปหยังก็ได้เด้
ไปจังว่าเนี่ย
เพิ่นแฝงมาเป็นไพ่มากก็ได้เด้ จริงศักดิ์สิทธิ์เพิ่น อืม
ก็จังว่าเนี่ยเพิ่นก็สิจังไดบ่เคยฝันเห็นพุ่มพวงเลย
อืม อืม
จังไดไปฝันเห็นมันโอ้ยกับ ฝันเห็นกับบ่ฝันเห็นซื้อมาบอกนี่พอ
ร้องเพลงให้ฟังพร้อม
ร้องเพลงให้ฟังพอ
ร้องจบเพลงพุ่นบ่ล่ะหรือเรื่องน้อยร้องน้อยเดียวร้องจบพุ่นน่ะ
โอ้ยจบหนี เออ
อืม โอ้เดี๋ยวเขาเขากำลังเขียนเอออ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจักหน่อยสิให้โชว์ให้เบิ่งครับผมพี่น้องเอาก็ลองพินิจพิจารณาครับผมในส่วนความฝันที่เด็ดของพ่อเรื่องมือนี่แล้ววันนี้พ่อเรื่องมั่นใจนี่มั่นใจในส่วนอ่า ปูโสกันเฮือมั่นใจมือขึ้นนี่มั่นใจอันใดแกล้งก็กันนะนะ
เอาตาอันอันเก่ามันก็มีอยู่แล้วหนึ่งเจ็ด
มันมันมันตรงกันอยู่แต่ว่าตัวเลขมันเคลื่อนกันอยู่ว่าอ่าปูเพิ่นให้นี่ห้าหนึ่งหกเนาะ
อืม
แม่นว่าแต่ว่า เจ้าแม่พุ่มพวงมาเข้าฝันเนี่ย เป็น อ่า
แล้วว่าหนึ่งหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเนี่ยที่แรก
โอ
บนห้นึ่งหกหนึ่งเจ็ดบัตรที่ไป บัตรที่ไปมัน ว่าอันสี่หนึ่งเจ็ดเด้อว่าสั่น
โอ
มาให้ไว้หนึ่ง
้
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
ครับผม
บัตรที่ไปกับอันล่างสองเก้า
อืม ครับ
บัตรที่ไป สี่หนึ่งเจ็ดนะว่าสั่นก็แม่นไปรถ
โอ้ บัตรไปว่าสี่หนึ่งเจ็ดได้
อืม
ที่แรกว่าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
แม่น
ล่างสองเก้า
ล่างสองเก้า
บัตรไปสี่หนึ่งเจ็ดได้ที
เออ
แน่
แต่มันที่แม่นตัวไอ้ เอากับฝันเนาะ
โอ้ยวันที่สามสิบสี่โมงแรงหูจักล้นแล้ว
แม่น
หูจักว่าแป๊บล้นแล้วเนาะ ได้โหได้เฮโลดล่ะเนาะ อืม วาสนาสิได้ขี่รถเบนซ์ก็สิได้ขี่งวดสิมานี่ล่ะคันออก
ฉันซื้อ
อืมพอเห็นเขาเจ้าจอดอยู่หันอยู่
บ่
เออเขาเจ้าว่าห้าพันบาทว่าสั่นโอ้ยถือขิ้งยาวเลย
เบียนห่าง
เบนซ์น่ะ จอดอยู่หันล่ะแต่ว่าจักสิมีเคียงหรือบ่มีเคียงยังบ่ได้ไปเปิดฝากระโปรงเบิ่งอยู่
เอตกา
<laughs> เออเห็นตะกามันตะกาเบนซ์
นี่แล้วนี่มันก็ เขาก็บ่ฮู้จักเนาะ
ครับ
แต่ฝันก็คือว่าฝันนะเนาะ
ครับผม
จักสิว่าไง
อ่ะเขียนแล้วล่ะบ่ลี่
แต่ก็แต่ก็อยากให้ถืออยู่
เป็นหยัง
เลข
เอ้า
พอเรื่อง
อ๋อเอ้ย บอกนึกว่ามันแห่งมาเสียงเขียนกัน
บ่เดี๋ยวไม่เขียนเติมไหม
อืม อ่าเดี๋ยวจังหน่อยเดี๋ยวที่โชว์ให้เบิ่งพอเรื่องที่โชว์ให้เบิ่งพ่อพี่น้องก็ใส่ดุลพินิจเบิ่งเด้อครับผมว่าพื้นฝันนี่พอเรื่องก็เว้าสู่ฟังฝันนั่นฝันนี้แต่ว่าข้อสำคัญของฝันแต่ละฝันเนี่ยที่
อันนี้เรียกวงพ่วงบอก
อ่านี่มันมาตรงกันเด้อืม มาตรงกันก็ยัง
นี่เนี่ยมันก็มีตรงกันคือเก่าตัว
ยังอยู่หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
นี่
อืม
คือเก่า
คือเก่าตัว
โอ้ถือว่างวดนี้เลขหน่อยตัวมากเนาะเลขในส่วนเลขพอเรื่องนี่ถือว่าน่าสนใจมาก
แม่น อันนี้ล่าสุดเนาะ
เออ
มีเลขอยู่จักตัว
อืม
จะมีตัวนี้
สองคู่หนึ่ง
ตอนนี้นี่เนาะ
อืม
สองสามคู่แล้วก็สาม
นี่
ยังเก็ด
อืม
ตัว
ก็มีอยู่แล้ว
สองชุดเนาะ
แม่น
นี่
ปู่เพิ่นมาบอกไว้ตั้งแต่ก่อนหน้านะครับบอกว่าใบโพธิ์โปงที่ให้เลขถืออีกก็พอดีใบโพธิ์โปงก็มาเข่าเก้าสาม
แม่แต่เรื่องฟันไห้ตัวนี้เนาะเราก็มาฟัน
อ่า งวดนี้ก็มีแต่
อืม
ย้ำอีก
ต่ออีกไม่
โอ้ซ้ำ
ไม่ให้ต่องวดอีก
ซ้ำมาฝันย้ำอีกตัวนี้
เนาะ
นะ
เพราะว่ามันแต่เรื่องไห้นั่น
เนี่ย
สิวงวงกลมตัวไหนวงกลมไว้ดีๆเด้อพอเรื่องเด้อ
คือพวก
โอ้ยบัวพ่วงแล้วมันมีอยู่แล้วนี่
โอนมีอยู่แล้วเอาโซ่สันโซ่
อืม
เอาโซ่สันนะ
เนี่ย
อืมเอา
เอาขึ้นอีกเอาขึ้นอีกเออสั่นน่ะเด้
เออยาวขึ้นสูงเลยมันค้ำข้าง
แม่น
มันละมันบ่เห็น
อืม
เออก็เอา
บ่เห็นแต่เงือกกล้องตัว
อืม เอาพอพี่น้องเห็นบ่เด้อครับผมนี่โอ้วานมันชัดเติบอยู่แล้ว
ก็เป็นเรียกตัวเก่าตัวเอามาเบิ่งเหรอ
อืม
แต่มา
บ่หาแต่
อาบัดนี้สิสรุปสู่ฟังบัดที่นี่
ยามาย้ำเนาะ
บ่ได้เขียนยากซ้ำ
อืมไม่ได้เขียนเลย
ล่าสุดนะครับ อ่าพอเรื่องพุ่มกกโพนะครับหลังจากที่ปูอ่าบัดนี้ผมสิเท้าความเว้าสู่ฟังจังหน่อยเด้อ หลังจากที่ปูพุ่มกกโพเนี่ยมาโศกันพอเรื่องครับค่ายครับข้าว่าสิรับเครื่องรับเครื่องตื่นได้ยินเสียงผู้ใส่มาโศกัน อ่าโสว่า ผู้ใส่นี่โสว่า ห้าหนึ่งหก เนาะ
แม่นแม่น
ส่วนในกลุ่มไม่ยิ่งคือมีสองกลุ่มนะ
แม่น
อ่ากลุ่มไม่ยิ่งนี่โสกันว่า บ่หนึ่งหก อ่าแม่นบ่
บ่แม่น
เออบ่บ่สองหนึ่งเจ็ดกับสองเก้า
หนึ่งเจ็ดกับสองเก้า
เออบ่หนึ่งเจ็ดกับสองเก้าครับผม บ้านนี้สาเหตุนี้เองเพราะเรื่องเพิ่นก็เลยไปงานศพเนื่องจากว่า
แต่แต่ซุ่มแมงยิ่งโตกันบ่หนึ่งเจ็ดกับสองเก้านี่
สองเก้า อืม
แมงยิ่งมาล่างนี่
โอ้ไปยิ่งมาล้างชัดเจนพร้อมบ่
อ่า
โอ้แปลว่าข่อยเก็บรายละเอียดว่าเบิดจัน บ้านนี้หลังจากหันมาเนาะ ก็ได้มี คนเสียชีวิตพอเรื่องก็ได้ไปร่วมงาน หลังจากไปร่วมงานลอตเตอรี่มาขายเลยท่านที่ยางเลี้ยวขอมาหาพอเรื่องได้หูจักว่าพอเรื่องว่าปูมาบอกเลขขายเลขให้ตุเรื่องก็น่าว่าสั่น
อืม อืม
ยับก็มาหาตุเรื่องยางท่านควันเลย พอเรื่องเดี๋ยวเห็นเฮ้อรถสะดุดตาท่านที่เลย ได้มาตรงๆห้าหนึ่งหกมันบ่
ห้าหนึ่งหก
นั่นได้เลขลอตเตอรี่มาตรงๆห้าหนึ่งหก
กับหนึ่งเจ็ด
แล้วก็หนึ่งเจ็ดแล้วก็หนึ่งหกเนาะมีมีมีลอตเตอรี่สามใบเห็นบ่สองเก้ามีบ่
แม่น สองเก้าบ่มี ได้ซื้อเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดกับอันหนึ่งหกอันหาหนึ่งหกก็
อืม ครับผม ครับผม อ่าหลังจากหันได้ตัวเลขแล้วฟ้าวกลับมา อืมอยากนอนว่าอยากนอนก็สินอนไว้ก่อนอยากเสี่ยงแล้ววันต่อไป อ่าพอดีมาฮอดปั๊บแป๊บ อ่ากาที่ฐานสาธุเด้อปู่เอ้ยอ่าปู่พุ่มกวกพ่อก็ได้ว่าเพื่อนคันเลขสิออกในจำนวนอ่าเลขสามตัวที่ ผู้ขาซื้อไว้เนี่ยเออลูกหลานซื้อไว้เนี่ยก็ให้ฝันให้ได้หยังจักอย่างว่าสันนี้นะพอเนาะ
อืม แม่น
โอ้ยก็คือเว้าคือแถวบ้านอืม พอดีก็นั่นเอง พอเรื่องก็ได้รับไป อืม เป็นเวลาโดนเติบจนได้ฝันบัน
ฝันตัว
พุ่มพ่วงมาเลยบาทนี่
พวกมาร้องเพลงให้ฟังเสยวันนี้
เออ พุ่มพ่วงมาเลย มาฮอดได้ร้องเพลงให้ฟัง หลังจากร้องเพลงแล้ว ก็ได้บอกเลขความเนาะ
แม่น
เลขที่บอกก็คือ
หนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
หนึ่งหกกับหนึ่งเจ็ดเพิ่นเพิ่นบอกว่าบนว่าลางบอกพอเรื่อง
นะเมื่อเพื่อนว่าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ด
เพิ่น
เพื่อนว่ามันเป็นบนเนี่ย
บ่เพิ่นว่าน่ะ
อืม สองเก้าล่างว่าสั่น
โอ้หนึ่งหกหนึ่งเจ็ดเนี่ยเป็นบน
อ่า อ่า
สองเก้านาสิเป็นล่างเด้อเพิ่นวางสิชัดเจนบ่เพิ่นว่าชัดเจนบ่
แล้วเลข ชัดเจนอยู่แต่เรียกมันบ่หลายตัวก็ซื้อบวกไว้เลย
โอ้เออก็ซื้อกันไว้น้ำเนาะ
กันไว้น้ำเนี่ย
แต่บัดนี้ที่สำคัญบัตรสีนี้บัตรสีงวกนานี้หลังจากร้องเพลงจบแล้วบัตรสีย่างหนีมันเถอะ
อืม อืม
อย่าลืมเด้อสี่หนึ่งเจ็ด
สี่หนึ่งเจ็ด
โอ้ยคือเข้มข้นพวกแต่คลิปนี้เนาะ
อืม
เอาก็ถือว่าชัดเจนนะครับพ่อพี่น้องครับผมเปลี่ยนใดฟังแอดเว้ากับย่าฟ้าวป้อยนะครับเด้ออ่าคอมเมนต์อย่าฟ้าวป้อยกันอันนี้คือเว้าให้หัวนัวมวนไปน้ำกันอ่าสร้าง อ่าข้าเจ้าเอิ้นว่าบิ้วอารมณ์สร้างอารมณ์ไปน้ำกันอ่ะเจ้าไหนก็คือที่ชัดเจนแล้วในส่วนของตัวเลขพ่อเรื่อง
ดีดีไม่ไม่ไม่เขียนนี่ให้รู้ดิบอกบ่สิ
เขียนอีกแล้วบ่เดี๋ยวนี้ เนี่ยกำลังสิเตรียมหน้ากระดาษจะเขียนเถอะฮะ
เขียนเป้าโยเขียนอันเลขสามตัวให้ให้ให้ไปร่องเบิ่งซื้อ
เนี่ย บ่
ตัวนี้จ้ะ
สี่ศูนย์สามกับสี่ศูนย์เจ็ดนะ
โอ้สี่
เอาเออ
สี่ศูนย์สาม
เออ
เอาได้มาใส่อีกวันที่นี่
ไม่ใจบ่
ไม่ใจนี่ละเรียกตัวนี้
เนี่ย นั่งเนี่ย
กับสี่ศูนย์เจ็ด
ทั้งนี้อยู่ในใจอีกวันเลขใน
กำลังสิเขียนอีก อืม
นี่นี่
ใจ
ดีในใจ
นี่เรียกได้ใจ
อันนี้ เออ อันนี้คือเลขในใจนะ
โอ้ โอ้เรียงในใจสี่ศูนย์สามกับสี่ศูนย์เจ็ด
เออ ไปเอายางละเศร้าบาทไว้เศร้าคุณเศร้าบาทเออ
อืม เออเมื่อนย่ำมาเรื่องจะโทษไปเด้อ
เออ
มันสิเตรียมหน้ากระดาษแล้ว
บอบอท่านนี่แหละเรียกเนี่ย
<laughs> เออ
เออ
ครับ
เอาให้ร่องเบิ้งซื่อๆนี่เรียก
โอ้แต่ว่าเลขพุ่มพ่วงว่องไว้เนี่ยพุ่มพ่วงนะว่องไว้เด้อ
เออ
ให้แนมไว้บ่พ่อ
เออเลขพุ่มพ่วงแน่นเนี่ยข้าเจ้าจีว่าให้เลขหลายตัวเลขหลักๆอีหลีก็มีนี่ละ
ให้แนมไว้
มีหาหนึ่งหกกับสี่หนึ่งเจ็ดนี่ละเท่านี้เลขนะกับสองเก้า
อันนี้ให้ร่องนี่
บ่
เจ็ด
เออ
เนี่ยเออเอา
ให้ไปจับเบิ้งยี่สิบคูณยี่สิบเบิ้ง
ครับผม
สวัสดีค่ะปะทู
ถ้าเพราะอะไรค่าประตูบัตรทามันหลุดจากตุ้มนี่
อืม หมายถึงยี่สิบใบคูณยี่สิบใบเด้อพ่อพี่น้องเด้อ
บ่ละยี่สิบบาทนี่นะก็ได้อยู่แปดเก้าพันหนึ่ง
มา บอกโอ้ยี่สิบบาท โอ้เออเอาสันเอา
<laughs>
<laughs> อ่ะก็คือที่ชัดเจนแล้วครับพ่อพี่น้องครับผมลองเอาไปพินิจพิจารณานะครับผม
ครับ
ว่าเพื่อนในส่วนของตั้งช่องก็นำเสนอให้เป็นแนวทางฉะนั้นแล้วถือผิดกยาว่ากันก็ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผมอ่ะบานิกา รบกวนพอเรื่องมาหลายพอสมควรแล้วนะครับพอเรื่องก็จะได้ไปเกียร์ไก่
โอ้ยมันบ่กินดอกบานนี่
อ่าหาข้าวหาน้ำ อืม หาข้าวหาน้ำไม่กินแรงถึงต้นพอเนาะ
<laughs>
อ่าคลิปนี้ก็ขอบคุณพอเรื่องหลายๆครับผมครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
ค่ะ